มาใช้ AI สร้างรูปนี้ด้วย Stable Diffusion กัน โปรแกรมนี้ใช้ฟรีด้วยค่ะ Beyondfast ในทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเล่นเกม ตัดต่อ ตลอดจน Gen Image กับ Notebook GIGABYTE G6X ที่ใช้ NVIDIA GeForce RTX 4060 เครื่องนี้กันค่ะ วันนี้หวานจะใช้เป็น Text to Image prompt ที่ใช้ก็ตามนี้เลยค่ะ หวานอยากได้รูปน้องแมวสีส้ม ใส่ชุดอวกาศ อยู่บนดาวอังคาร ส่วน Negative Prompt นะคะ หวานจะใช้ Blurry และ Text ค่ะ ถัดมาในส่วนของ Parameter หวานจะใช้ Sampling Method เป็น DPM บวกบวก 2 MSDE Schedule Type ใช้เป็น Karras Sampling Step 50 รูปนี้หวานอยากได้เป็น Landscape นะคะ หวานก็เลย set width อยู่ที่ 1152 Height 896 ส่วน Batch count นะคะ ถ้าคุณอยาก generate ได้หลาย ๆ รูปเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถใส่ตัวเลขที่คุณต้องการได้เลย แต่ว่าอันนี้หวานอยากได้ 1 รูปนะคะ หวานก็จะใส่เลข 1 ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็กด generate ได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้รูปนี้ออกมาแล้วนะคะสร้างรูปโดยใช้
การ
Stable Diffusion ข้อดีก็คือเป็นโปรแกรมฟรี เราจะสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างละเอียดคำสั่งให้เราเลือกใช้ตามการใช้งาน
รี มี สามารถ
ควบคุมผลลัพธ์จาก AI ให้ตรงกับความต้องการของเราได้มากที่สุด ถ้าคุณอยากเล่นเกม
ค่ะ
gen ภาพได้เร็ว และตัดต่อได้ไหลลื่น ไม่มีสะดุด ต้องโน้ตบุ๊ก GIGABYTE G6X ที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4060 มาพร้อมกับ Intel Core i7 และ RAM 16 GB DDR5 Hard Disk 1 TB หน้าจอใหญ่
5
16 Full HD การ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4060 GB GDDR6 และระบบปฏิบัติการ
8
Windows 11 Home ด้วยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจโน้ตบุ๊ก GIGABYTE G6X เครื่องนี้ ก็สามารถไปช็อปกันได้ที่ Shopee GIGABYTE Official Store นะคะ เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ